Hello everyone, I am Teacher O. Welcome to online class. How are you today? I hope you will be happy today. It's lovely to see you today. And what we will learn today, here we go.
And this is our lesson today. ค่ะ วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่อง pronoun นะคะ pronoun ก็คือคำสรรพนาม ซึ่งคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่อง pronoun ในวันนี้นะคะ teacher อยากจะให้นักเรียนได้ทบทวน parts of speech หรือชนิดของคำหน้าที่ของคำในประโยคก่อนนะคะ เราจะต้องรู้พื้นฐานเลยคือคำแต่ละคำเนี่ยจะทำหน้าที่ต่างๆกันไปในประโยคนะคะ ซึ่งเราก็แบ่งได้เป็น แปด ชนิดค่ะ ตามหน้าที่ของคำนะคะ ชนิดแรกก็คือคำนามหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า noun ชนิดที่สองคำกริยาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า verb คำวิเศษ ภาษาอังกฤษเรียกว่า adverb คำสันธาน conjunction คำสรรพนาม pronoun คำคุณศัพท์ adjective คำบุพบท preposition แล้วก็คำอุทาน interjection นะคะ หน้าที่ของคำทั้ง แปด ชนิดนี้นะคะ teacher อยากให้นักเรียนทบทวนนะคะ ทบทวนบ่อยๆ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ คำกริยาหรือ verb ก็คือคำที่ใช้แสดงการกระทำ คำวิเศษ adverb ก็คือคำที่ใช้ขยาย verb คือคำกริยา คำสันธาน conjunction ก็คือคำเชื่อม และคำสรรพนามที่เราจะเรียนกันในวันนี้เจาะลึกไปในรายละเอียดนะคะ ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ คำคุณศัพท์ adjective คือคำที่ใช้ขยายคำนาม คำบุพบท preposition คือคำที่บอกตำแหน่ง คำอุทาน interjection คือคำที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะค่ะคำทั้ง แปด ชนิดนี้นะคะ จะช่วยให้นักเรียนรู้ว่าคำชนิดนั้นเป็นคำที่ทำหน้าที่อะไรในประโยค เราจะได้เรียงลำดับคำในประโยคได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเราในวันนี้ก็คือ pronoun หรือสรรพนามนะคะ ซึ่งสรรพนามก็ยังแบ่งย่อยเป็นอีก สี่ ประเภทนะคะ ชนิดแรกก็คือ personal pronouns สรรพนามที่ใช้แทน คนสัตว์สิ่งของนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนในวันนี้และ personal pronoun ยังแบ่งได้อีกเป็นสรรพนามที่ใช้เป็นประธาน ซึ่งก็ได้แก่ I you he she it we they นะคะ แล้วก็สรรพนามที่ใช้เป็นกรรมก็ซึ่งได้แก่ me you him her it us them เดี๋ยวเราค่อยไปดูการใช้นะคะ ค่ะ pronoun ชนิดที่สอง reflexive pronouns คือสรรพนามที่เป็นการสะท้อนกับประธานเป็นผู้กระทำด้วยตนเองนะคะ ก็เช่น myself ด้วยตัวของฉัน yourself ด้วยตัวของคุณ himself ด้วยตัวของเขาผู้ชาย ซึ่งอันนี้เราจะค่อยๆเรียน pronoun ในแต่ละชนิดต่อไปนะคะ ชนิดที่สาม demonstrative pronouns ก็คือสรรพนามที่ใช้ชี้เฉพาะนะคะ these นี้ these เหล่านี้ that นั้น those เหล่านั้นเป็นต้นนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกชนิดนะคะ interrogative pronouns นะคะ ก็คือสรรพนามที่ใช้แสดงการถาม who ใคร whom ก็ใครที่เป็นกรรม whose ของใคร what อะไร which อันไหนนะคะ teacher พูดอย่างคร่าวๆกับชนิดของ pronoun ก่อนนะคะ ต่อไปในคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะเรียนเจาะลึกแต่ละชนิดนะคะ วันนี้เรามาดูเรื่อง personal pronouns นะคะคำจำกัดความที่ลงรายละเอียดลงไปนะคะ personal pronouns ก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคน สัตว์ สิ่งของ โดยทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ ประธานคือผู้กระทำหรือเป็นกรรมผู้ถูกกระทำในประโยคนะคะ personal pronoun จะมีสองแบบคือทำหน้าที่เป็นประธาน และทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ เรามาดูนะคะว่า personal pronouns ที่เป็นประธานมีอะไรบ้าง ก็มีได้แก่ I ฉัน you คุณ หรือเธอ ท่านก็ได้นะคะ ในภาษาไทยเรา he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it มัน we พวกเรา you พวกคุณ พวกท่าน they พวกเขาทั้งหลาย หรือใช้ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของก็พวกมันนะคะ ต่อไปเป็น personal pronoun สรรพนามที่เป็นกรรม ถ้าคำสรรพนามไปอยู่ในตำแหน่งประธานก็จะใช้ในช่องแรกนะคะ ถ้าใช้เป็นกรรมก็จะใช้ในรูป I ก็จะเป็น me นะคะ การใช้ก็จะใช้แทนผู้พูดซึ่งตัวเรา ซึ่งอันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะ เอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง บุรุษที่สาม วันนี้เราทวนนะคะ ค่ะ ถ้า you เป็นประธาน เป็นกรรมก็เป็น you อันนี้จำง่ายนะคะ สำหรับ you จะใช้รูปเดียวกัน ก็คือใช้แทนคนที่เราพูดด้วย ต่อไป He เขาผู้ชาย ถ้าเป็นประธานก็ใช้ he ถ้าเป็นกรรมก็ใช้ him ก็คือใช้แทนคนที่เราพูดถึงซึ่งเป็นผู้ชาย She เขาผู้หญิง ถ้าเป็นประธานก็ใช้ he she ถ้าเป็นกรรมก็ใช้ her นะคะ ก็ใช้แทนคนที่เราพูดถึงผู้หญิง It มัน ถ้าใช้เป็นกรรมก็ it อันนี้รูปเดียวกันนะคะ ก็จะจำง่าย ก็จะใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้ ในตัวอักษรสีฟ้านี่จะเป็นเอกพจน์นะคะ เป็นประธานที่เป็นหนึ่งเดียวนะคะ ส่วนสีเขียวข้างล่าง ถ้าเป็น we พวกเรา เป็นประธานใช้ we ถ้าเป็นกรรมจะใช้ us ก็คือใช้แทนกลุ่มผู้พูด ซึ่งรวมตัวเราอยู่ด้วยนะคะ you เป็นประธาน เป็นกรรมก็ you you นี่จำง่ายที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสรรพนามที่เป็นประธาน สรรพนามที่เป็นกรรม เอกพจน์ หรือพหูพจน์จะใช้รูปเดียวกันหมดนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ they เขาทั้งหลายพวกมันก็ได้ ถ้าเป็นประธานก็ใช้ they แต่ถ้าทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคจะใช้ them นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการใช้ใน personal noun แต่ละประเภทนะคะ ประเภทแรก subject pronoun เมื่อกี้เราได้เรียนรู้ความหมายไปแล้วว่าเป็นสรรพนามที่เป็นประธานก็ได้แก่ I you he she it we they นะคะ ถ้าอยู่ในตำแหน่งประธานจะต้องใช้รูปพวกนี้นะคะ ค่ะ ประโยคแรกค่ะ My name is Nancy. My name is Nancy. ฉันชื่อ Nancy นะคะ ฉันตัวเรานะคะ พูดถึงตัวเรา พอมาเป็นประโยคถัดไป พูดอีกครั้งหนึ่ง ฝรั่งเขาจะไม่ใช้คำนามแล้วนะคะ เขาจะใช้คำสรรพนามแทน ก็จะกลายเป็น I come from China. I come from China ใช้สรรพนาม I แทนฉันในตำแหน่งประธานของประโยคนะคะ ต่อไปประโยคที่สอง This is my father. This is my father. นี้คือคุณพ่อของฉัน คุณพ่อของฉันเป็นคำนามนะคะ พอพูดถึงคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งจะบอกว่า he is a teacher. He is a teacher. เขาเป็นคุณครู จะพูดถึงคุณพ่ออีกครั้งหนึ่ง คุณพ่อเป็นผู้ชายนะคะ ก็ใช้สรรพนาม he แทนนะคะ อันนี้ he อยู่ในตำแหน่งประธานต้นประโยค ต่อมาอีกประโยคนึงนะคะ I have a dog. I have a dog. ฉันมีสุนัขหนึ่งตัว สุนัขเป็นคำนาม อยากจะพูดถึงสุนัขอีกครั้งหนึ่งว่า It is called Lucky. It is called Lucky. มันชื่อ Lucky นะคะ เราก็จะใช้สรรพนาม it แทน the the a dog นะคะ ไม่ต้องพูด a dog แล้ว อีกครั้งหนึ่งใช้สรรพนามแทนคำนาม และอยู่ในตำแหน่งประธานของประโยคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดู object pronoun สรรพนามที่เป็นกรรมนะคะ สรรพนามที่เป็นกรรม กรรมก็คือผู้ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นผู้ถูกกระทำตำแหน่งก็จะอยู่ตรงไหนคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าอยู่ตรงไหน ผู้ถูกกระทำจะอยู่หลังคำกริยาบอกให้เรารู้ว่าประธานทำอย่างไรกับกรรมนะคะ ก็ได้แก่อยู่ในรูปของถ้า I เป็นกรรมก็อยู่ในรูปของ me you ก็ you he เป็นประธาน ถ้าอยู่เป็นกรรมก็เป็น him she เป็นประธาน ถ้าเป็นกรรมก็ใช้ her it ประธาน it ถ้าเป็นกรรมก็ใช้ it ประธาน we ถ้าเป็นกรรมจะใช้ us ประธาน they ถ้าเป็นกรรมจะใช้ them นักเรียนจำให้ได้นะคะว่า subject pronoun มีอะไรบ้าง และ object pronoun มีอะไรบ้าง พอเราจำได้แล้วเราก็ไปวิเคราะห์ประโยคว่าคำคำนั้นทำหน้าที่อะไรในประโยค เราก็จะเลือกใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคของ object pronoun ประโยคแรกนะคะ I can jump very high. I can jump very high. ฉันกระโดดได้สูงเลย ฉันกระโดดได้สูงมากๆเลย แล้วประโยคถัดไปก็บอกว่า look at me look at me มองดูที่ฉันสิ คำว่ามองดูนะคะ มองดูมาที่ฉัน ฉันตัวนี้จะกลายเป็นกรรมแล้ว เพราะว่าถูกมองนะคะ เราจะต้องใช้ในรูปกรรม กรรมของ I ก็คือ me แล้วทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะว่าสรรพนามที่เป็นกรรม เมื่อกี้เราบอกว่าอยู่หลังคำกริยาใช่ไหมคะ ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็จะเลือกใช้รูปกรรมนะคะ ต่อไป My teacher is kind. My teacher is kind. คุณครูของฉันใจดี Everybody likes her. Everybody likes her. ทุกคนชอบชอบ her her หมายถึงคุณครูนะคะ คุณครูเป็นผู้หญิง คำว่าชอบเป็นคำกริยา คุณครู คุณครูถูกชอบโดยคนทุกคนเลย คุณครูจึงเป็นกรรมในประโยคนี้นะคะ เราก็ใช้ her ต่อมาอีกประโยคนะคะ You must not play with the knife. You must not play with the knife. เราจะ เราต้องไม่เล่นมีดนะคะ มีดมันอันตรายคม เราเล่นไม่ได้นะคะ แล้วอีกประโยคก็บอกว่า give it to me give it to me เอามันมาให้ฉัน ในประโยคนี้ teacher ใส่ตัวแดงไว้เท่ากับว่าเป็นกรรมอยู่ในรูปกรรมทั้งสองประโยคเลยนะคะ it ตัวนี้แทน knife มีด give it นำมันมา มีดถูกนำมา มีดเป็นกรรมนะคะ ถูกนำมานำมาให้ฉัน ฉันก็เป็นกรรมอีก เพราะว่าให้เธอน่ะเอามีดมาให้ฉันนะคะ ตัวนี้ทั้งสองตัวเลยใช้ในรูปของกรรมนะคะ ค่ะทีนี้ more example more example มาดูตัวอย่างประโยคมากขึ้น แล้วก็นักเรียนลองช่วย teacher ทำแบบฝึกหัดหน่อยนะคะ ประโยคแรก Tom I told จุดจุด to tidy your room Tom I told จุดจุด to tidy your room Tom ฉันบอกให้ จุดจุดจุด tidy ทำอะไรคะ ทำความสะอาดห้องของเธอนะ ทอม ฉันบอกให้ทำความสะอาดห้องของเธอ เพราะฉะนั้น ฉันโทร ตรงนี้ควรจะเติมอะไรดีคะ ตอบให้ได้ก่อนนะคะว่าจะเติม subject pronoun หรือ object pronoun เราก็ไปดูว่าข้างหน้าคำว่า told เป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นช่องว่างที่เขาให้เติมจะต้องเป็นกรรมนะคะ เพราะกรรมอยู่หลังคำกริยา แล้วทีนี้ตัวนี้สรรพนามตัวนี้ควรจะแทนอะไรดีคะ นักเรียนได้คำตอบหรือยัง ค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ you I told you อันนี้เป็นการว่าเรียกคนชื่อทอมนะ แล้วก็บอกเขาว่า ฉันบอกคุณแล้วนะให้คุณจัดห้อง เพราะฉะนั้น you ตัวนี้แทนทอมนะคะ เป็นการคุยกันโดยตรงนะคะ ต่อมาข้อสองนะคะ จุดจุดจุด are David Mary and Sharon จุดจุดจุด are David Mary and Sharon ตัวที่หายไปทำหน้าที่อะไรในประโยคคะ ต้องวิเคราะห์ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะคะ ค่ะ อยู่ต้นประโยคแล้วอยู่หน้า verb to be เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปก็ต้องเป็น subject pronoun คือสรรพนามที่เป็นประธานนะคะ ทีนี้เราก็มาดูควรจะใช้สรรพนามตัวไหน ใช้ตัวไหนดีคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ they are David Mary and Sharon ใช้สรรพนาม they เพราะว่าประธานมีทั้ง David Mary แล้วก็ Sharon นะคะ บอกให้เรารู้ว่าสามคนนี้มีชื่ออะไรบ้างนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะของทั้งประโยค subject pronoun และ object pronoun นะคะ ทีนี้ teacher มี exercise มีงานการบ้านให้นักเรียน ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนเติมว่าข้อไหนควรจะใช้ subject pronoun สรรพนามที่เป็นประธาน ข้อไหนควรเป็น object pronoun สรรพนามที่เป็นกรรมนะคะ โดยยึดหลักอย่างที่ teacher บอกไปนะคะ ถ้าเป็นประธานก็เป็นผู้กระทำนะคะ ก็มักจะอยู่ต้นประโยค แล้วก็อยู่หน้าคำกริยา ถ้าเป็น object pronoun ที่เป็นกรรม ถูกกระทำก็จะอยู่หลังคำกริยานะคะค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ Okay, so English is practicing. English is practicing. ภาษาอังกฤษคือการฝึกฝนนะคะ เราต้องฝึกฝนเพราะภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพื้นฐานดั้งเดิม ภาษาแม่ของเรานะคะ เราจึงต้องเรียนรู้ฝึกฝนให้มากกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้น keep practicing keep practicing ให้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเก่งเก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ So today I have to say goodbye. See you next time. Bye.